ดีวอน โรดริเกซ ศิลปินนักวาดรูปชาวฮอนดูรัส เริ่มต้นเขาชอบนั่งรถไฟในนิวยอร์กสาย NYC Subway และเขาจะวาดรูปเสมือนจริงจากคนที่นั่งตรงหน้าเขา รูปภาพของเขาสร้างความประหลาดใจและประทับใจให้กับต้นแบบแต่ละคน เพราะเขาใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที แต่กลับได้รูปภาพที่เสมือนจริงและสวยงาม เขามักจะมอบภาพนั้นให้กับเจ้าของแบบ จนสร้างมิตรภาพและความซาบซึ้งให้กับคนที่ได้ภาพวาดของตัวเอง จากการสเก็ตภาพเขาเริ่มลงสีบนกระป๋องเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเอง แต่ผลงานก็ยังคงออกมาดีเยี่ยม ล่าสุดเขาวาดรูปภาพแต่ละคนบนท้องถนนและสนทนากันไปด้วย จนปัจจุบันเขามีพ็อกเก็ตบุ๊กเป็นของตัวเองและแบรนด์เสื้อผ้า Keep Smile ปัจจุบันนี้เขาเป็นคนดังด้านการวาดรูปในนิวยอร์ก จนมีดาราและนักร้องหลายคนได้มาทำคอนเทนต์ร่วมกับเขา หากใครสนใจอยากดูภาพวาดของเขาเพิ่มเติม ไปติดตามช่องของเขากันได้เลยครับ คุณรู้ไหมว่าหากแพะสายพันธุ์นี้ถูกสัตว์นักล่าในป่าไล่ฆ่า มันมีโอกาสตายมากกว่ารอดกว่าสัตว์ชนิดอื่น ไม่ใช่เพราะว่ามันวิ่งช้าหรือหลบไม่เก่ง แต่เป็นเพราะกรรมพันธุ์ของมันที่ชอบมีอาการตัวแข็งหรือกระด้าง นอนขาชี้ฟ้า เมื่อมันต้องเจอกับสถานการณ์ตกใจหรือหวาดกลัว อาการเหล่านี้มักเกิดกับแพะสายพันธุ์ไมโอโทเนียโกตชื่อสายพันธุ์นี้มันเหมือนกับชื่อโรคชักเกร็งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แม้กระทั่งกับคนก็สามารถเป็นโรคนี้ได้เช่นกัน
อย่ากินนมชาไข่มุกเยอะนะ
อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
ใครจะไปเชื่อว่ามันจะมีค่ามากกว่าทอง หรืออัญมณีด้วยซ้ำ ถ้าเทียบกันต่อน้ำหนักวัตถุ ถือว่ามันมีมูลค่ามากที่สุดในโลก ผมกำลังพูดถึงแสตมป์ที่มีชื่อว่า The British Guiana One Cent Black on Magenta มันมีน้ำหนักเพียง 40 มิลลิกรัม แต่มีมูลค่าสูงถึง 8.5 ล้านเหรียญ หรือราวๆ 300 ล้านบาท มันเทียบได้ว่าเป็นโมนาลิซาแห่งวงการแสตมป์ในปี 1856 มันผลิตขึ้นเพียงชุดเดียวไม่มีการตีพิมพ์ซ้ำ ใช้ในการส่งของให้กับอาณานิคมในตอนนั้น มันประดับด้วยภาพของเรือสำเภาสามเสา พร้อมกับแนบคำขวัญอาณานิคมไว้ว่า เราให้และคาดหวังผลตอบแทน เวลาในการใช้แสตมป์ดวงนี้เพียงไม่กี่สัปดาห์แค่นั้นเอง มันก็กลายเป็นของหายากจนถึงปัจจุบัน มันเปลี่ยนผ่านมือเจ้าของมาแล้ว 9 ครั้ง จนล่าสุดปี 2021 ผู้ถือครองมันคือบริษัทสแตนเล่กิบบอนได้ประกาศขายมันโดยแยกเป็นหุ้น 80,000 หุ้น หุ้นละ 100 ปอนด์หรือประมาณ 4,000 บาทต่อหุ้น และคาดว่าอนาคตแสตมป์ดวงนี้จะมีราคาสูงขึ้นตามกาลเวลาอย่างแน่นอน ต้นไม้ที่มีความหนามากที่สุดในโลกมันมีชื่อว่า Tree of Tule มันอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองซานตามาเรียเดลทูเล่ประเทศเม็กซิโก เส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นของมันอยู่ที่ 14.05 เมตร โดยมีเส้นรอบวง 42 เมตร มีความสูงถึง 43 เมตร อายุของมันคาดว่าจะอยู่ที่ 1,400 ถึง 1,600 ปีเลยทีเดียว แล้วถ้าต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลกล่ะ มันอยู่ในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา มันมีชื่อว่าเรดวูด โดยเฉลี่ยต้นเรดวูดจะสูงประมาณ 90 เมตร แต่ต้นที่สูงที่สุดมีความสูงถึง 115 เมตรเลยทีเดียว ต้นไม้ตระกูลนี้มีอายุราวๆ 1,200 ถึง 1,800 ปี แต่มีความใหญ่ก็ไม่ได้น้อยหน้าต้นทูเล่เลย มันมีเส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ 9 เมตร ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออก ความสูงของมันก็ราวๆตึก 40 ชั้นกันเลยทีเดียว แม่หมาตัวนี้กำลังเห่าไล่คนที่กำลังเข้ามาใกล้ลูกของมัน แต่ความเป็นจริงแล้ว พวกเขาเห็นว่าแม่หมาถูกกับดักติดอยู่ที่ขา จึงตามมันมาเพื่อที่จะช่วยเหลือ พวกเขาใช้เวลาพอสมควร เพื่อให้แม่หมายอมเชื่อใจพวกเขา เมื่อมันรู้แล้วว่าคนเหล่านี้จะไม่ทำร้ายมันและลูก มันจึงยอมให้พวกเขานำตัวมันไปรักษา สายตาของมันที่มองดูคนที่ช่วยเหลือ เหมือนพูดมาด้วยสายตาว่ามันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้เลย น้ำตาของแม่หมาที่แสนเจ็บปวด ถึงแม้มันจะเจ็บเจียนตายแค่ไหน แต่มันก็ไม่คิดที่จะทิ้งลูกของมัน ถึงแม้จะต้องตาย แต่ขอได้กลับไปเจอหน้าลูกอีกสักครั้งก็พอแล้ว นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแม่น้ำที่ดำที่สุดในโลกนั่นก็คือ
น้ำดำตราเสือดาว
ล้อเล่นนะครับ แม่น้ำนี้ตั้งอยู่ในประเทศคองโก มันมีชื่อว่าแม่น้ำรูกิ มันทำลายแชมป์เก่าจากอเมซอนอย่างแม่น้ำรีอูเนกูถึง 1.5 เท่า ความดำของแม่น้ำเกิดจากสิ่งแวดล้อมใกล้ๆของแม่น้ำที่เต็มไปด้วยอินทรีย์วัตถุและป่าดิบชื้น รอบๆป่าพวกนั้นสะสมพืชที่อุดมไปด้วยอินทรีย์คาร์บอนเป็นจำนวนมาก เมื่อมันเน่าเปื่อยและไหลลงสู่แม่น้ำจึงเกิดการสะสมมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเวลานาน ความดำของแม่น้ำถ้าคุณมองจากมุมสูงที่สะท้อนกับสีฟ้าของท้องฟ้า มันก็อาจจะดูสวยไปในอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าคุณจุ่มมือลงไปในแม่น้ำในระยะสายตา คุณจะไม่เห็นมือของคุณจากในน้ำได้อย่างแน่นอน ลูกแก้วแม่มดแห่งเมมฟิสที่ขยับได้เอง ลูกแก้วยักษ์นี้ตั้งอยู่ในสุสานเมมฟิส รัฐมิชิแกน มันเป็นลูกแก้วหินอ่อนขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนหินแกรนิตของอนุสาวรีย์สุสานศพของอีไลมิลเลอร์ในปี 1903 ความลึกลับของลูกแก้วยักษ์นี้ คือมันสามารถขยับอยู่บนแท่น โดยไม่ทราบสาเหตุมาเป็นเวลากว่า 100 ปีแล้ว มีผู้พบเห็นรอยฐานที่เคลื่อนมาอยู่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้ เนื่องจากมันมีน้ำหนักถึง 1,300 กิโล มันจึงไม่ใช่ฝีมือมนุษย์อย่างแน่นอน จากสาเหตุนี้ ชาวบ้านจึงเรียกลูกแก้วนี้ว่าวิชบอลหรือลูกบอลแม่มด มีคนตั้งสันนิษฐานกันมากมายว่า มันอาจจะเกิดจากน้ำแข็งในช่วงหน้าหนาวที่เกาะคุมมันจนเกิดการละลาย จึงทำให้ลูกแก้วหมุนเคลื่อนตัวอยู่กับที่ หรือไม่ บางคนยังอ้างว่าอย่ามองเงาของคุณในลูกแก้วนานๆ เพราะคุณอาจจะเจอเงาของใครอีกคน ปรากฏขึ้นมาก็เป็นได้ และทุกวันนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปเลยว่า ลูกแก้วนี้หมุนเองได้อย่างไร ทุกคนเชื่อไหมครับว่าแต่ละประเทศมีความเชื่อที่เกี่ยวกับแมวในการทำนายฝนฟ้าอากาศที่แตกต่างกันอย่างน่าสนใจ ประเทศเนเธอร์แลนด์เชื่อว่าจะมีลมพายุหากเห็นแมวข่วนผ้าม่านหรือพรมเป็นเวลานานๆ ต่อมาประเทศอังกฤษเชื่อว่าจะมีฝนตกถ้าเห็นแมวเลียหูตัวเองเป็นเวลานานๆ ถึงว่าประเทศอังกฤษได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งฝน เพราะแมวส่วนใหญ่มันก็ต้องเลียหูกันอยู่แล้วจริงไหม อีกหนึ่งประเทศคืออเมริกา เชื่อว่าจะมีพายุเข้าหากเห็นแมวนอนหลับและเก็บอุ้งเท้าไว้ทั้งหมด แล้วบ้านเราล่ะครับ แห่ไปเลยจ้า ชนะเลิศ จริงหรือไม่ผู้ที่เลี้ยงหมาแมวช่วยมายืนยันกันหน่อย เมื่อเจ้าของน้องๆออกจากบ้านไม่ว่าจะไปทำงานหรือธุระอื่นๆ จะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะคิดถึงน้องๆแล้ว โดยวันโพจับมือกับแพทเมดทำการสำรวจสอบถาม ผู้ที่เลี้ยงน้องๆหมาแมวถึง 2,000 คน พบว่าส่วนใหญ่จะเริ่มคิดถึงสัตว์เลี้ยงของตัวเองหลังจากออกจากบ้านประมาณ 37 นาที บางคนยังไม่ถึงที่ทำงาน ก็เป็นห่วงความเป็นอยู่ของน้องๆแล้ว 2 ใน 3 พวกเขายังบอกอีกว่า สัตว์เลี้ยงมักจะแสดงอาการสีหน้าที่ดูเศร้า ก่อนที่เขาจะออกจากบ้าน มันจึงเป็นสาเหตุทำให้พวกเขาคิดถึงสัตว์เลี้ยงโดยเฉลี่ยแล้ว 13 ครั้งต่อการออกจากบ้าน แล้วทุกคนล่ะครับ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ในการคิดถึงน้องๆ ชีวิตทาสอย่างเราๆต้องรีบทำงานให้เสร็จแล้วกลับไปหาเจ้าลูกรักใช่ไหมครับ